น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน
วันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม 2567 เวลา 12 นาฬิกา
จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ดร. เอกพันธ์อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี
น้ำใจชน
สมาชิกสภาเทศบาล
ร่วมแก้ปัญหา
ลงพื้นที่ ติดตามการวางแนวกระสอบทราย
น้ำเหนือไหลบ่า
เพื่อเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำปี 2567 ณ
มาไหลโลก
โรงเจเชงเฮงตัวสุพรรณบุรี
ดินโคลนถล่มน้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน